สวัสดีครับผม คลิปนี้จะมา แนะนำ อ่า Affiliate นะครับที่ผมทำอยู่นะ ก็เมื่อก่อนก็คิดว่า ง่ายๆเนาะเอาลิงก์มาแปะเว็บ เอาลิงก์มาโพสต์ แล้วก็มีคนซื้อเข้าไป เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าคนที่มาสาย Affiliate หาตังออนไลน์นะ ก็จะรู้นะครับว่ากระบวนการมันเป็นประมาณไหน อันนี้ล่าสุดผมสมัครกับ Priceza นะครับ มาดูรายได้ก่อนตลอดอายุผมก็ยังทำไม่นานเนาะ นี่ครับ แบบโอ้โหยี่สิบห้าออยี่สิบหกออเดอร์ มันรายได้ สิบเอ็ด บาทเองเหรอ ก็ <laughs> อ่าผมอาจจะไม่เก่งเองนะครับ มันก็เลยรายได้ไม่เยอะ อืม อันนี้ของ Priceza นะครับ มาดู Lazada Lazada ก็ทำนะครับ ช่วงหนึ่งที่ อยากจะรู้ว่ามันได้จริงหรือเปล่าเนี่ย ก็พยายามเอาลิงก์ไปแปะทำอะไรดึงคนเข้าเว็บ นี่คือทั้งหมดที่ผมทำมานะ ตั้งแต่ไหนเนี่ย สองพันสิบเก้า นะครับ เดือน สิบเอ็ด อันนี้ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สอง ปี แล้วหลังจากนั้นมาผมก็ไม่ได้ทำนะ เพราะว่ามัน ถอนไม่ได้ ไม่รู้อะไรเนี่ยผมติดต่อไอ้เจ้าหน้าที่อะไรก็ไม่ได้ มันมาติดตรง Tax Info เนี่ยนะครับ เนี่ยผมพยายามจะทำ แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ก็ ทักไปทาง เว็บก็บอกติดต่อไอ้เจ้าหน้าที่ Affiliate ทักไป Affiliate ก็ คือเหมือนไม่มีใครอยู่นะครับก็ผมก็เลยเลิกทำไป แต่ยอดมันก็ยังค้างอยู่นะครับนี่แหละ report เนาะ ก็ไม่รู้อะไรยังไงนะครับ ก็ได้อยู่ แล้วหน้าเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหน <laughs> กลับไปแล้วนะครับเนี่ยหลังๆมาผมไม่ได้ทำอะไรเลย นี่นี่ยังมีคลิกเฉยอยู่เนี่ย เออ คือถ้าทำจริงๆก็น่าจะได้อยู่นะครับ เดือนละหลายพันอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ ไม่ผ่านเนาะนี่ ไอ้ที่ผมมาเจอที่จำๆเลยก็คือ Affiliate ตัวนี้นี่เอง เป็น Affiliate หวยนะครับ หวยออนไลน์เนาะก็อาจจะเป็นไม่รู้สายเทาหรือเปล่า ผมก็ สมัครไปแล้วก็หาคนเข้ามา เนี่ยเขาส่วนแบ่งรายได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้พวกนี้ทำอะไร ศูนย์จุดเท่าไหร่ มาดูค่าคอมมิชชั่นเขา อ่า ดูเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าซื้อผ่านแอปอ่าไม่เห็นมี แต่อันนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอันนี้เท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์ เขาจะจะมีบอกนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรเท่าไหร่อยู่ แต่ก็ไม่เยอะอะ Affiliate มันไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ ร้อยหนึ่งเราได้บาทหนึ่งอะไรสักอย่างเนี่ยใช่ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะร้อยหนึ่งหักไปเจ็ดอันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ร้อยหนึ่งได้บาทเดียวแต่อันนี้ร้อยหนึ่งได้แปดบาทนะครับ ก็มาดูรายได้ทั้งหมดที่ผมทำมาแล้ว โอ้โหแบบ อลังการมากนะครับไม่เคยทำแอปไหน Affiliate ไหนแล้วได้ตังค์แบบนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ล่าสุดวันนี้ได้ สี่ร้อยนะครับ ที่ผมแนะนำไปมีอยู่สองร้อยกว่าสองร้อยกว่าคน คือสมัครมาแล้ว เขาซื้อมาเราก็จะได้ตลอดนะครับไม่ได้เหมือนในพวกนี้นะ เราหาลูกค้าให้แอปเขา เสร็จแล้วก็เราได้ บาทสองบาทแล้วทีนี้ลูกค้าไปซื้อเองก็จะเป็นของเขาไปเลยนะครับเราจะหาลูกค้าใหม่เท่านั้นนะไอ้พวกเนี้ย พอเขาเข้าเองได้แล้ว เขาก็จะเข้าไปเอง ยกเว้นเราเป็นเพจแบบแนะนำสินค้าจริงๆแล้วเขาซื้อผ่านลิงก์ของเราทุกครั้งอะไรเงี้ยมันจะได้เยอะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะผมว่า ไอเนี้ย มันแบบหาทีเดียวได้ตลอดนะครับ ก็ดู คลิกทั้งหมด นะ เพื่อเป็นการ ไม่ได้โม้อ่าก็มาให้ดูนะครับว่านี่ล่าสุดนะเดือนนี้เนาะ วันที่หนึ่งนะครับ พันแปด วันที่สอง พันสาม พันห้า วันนี้นะครับวันที่สี่เนี่ยสามร้อยห้าสิบหกบาทแล้วนะครับ เดือนที่แล้วก็มีนะครับเออภูมิใจนำเสนอถ้าใครอยากทำจะได้ไม่เสียเวลาไปทำไอ้ที่มัน อ่าเดือนที่แล้ว สามหมื่นหกพัน นะครับ นี่คือหาลูกค้าแล้วก็จบนะครับก็มาซื้อของเรา นี่นะครับก็จะมีบางวัน สองหมื่นเก้าพัน ก็มีแบบนี้ทุกเดือนนะนี่ มันขึ้นแบบนี้เราก็สามารถถอนได้นะครับ ถอนเงินออกมาก็แป๊บเดียวก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแนะนำ Affiliate นะครับ หลังๆมาผมชักจะไม่ค่อย ไม่ค่อยอินกับ Affiliate พวกพวกนี้เท่าไหร่นะ ผมจะเปิดเพจ Facebook อ่ะเนี่ยครับนี่เพจนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเล่าให้ฟังว่าผมทำอะไรยังไงเนาะ เปิดเพจแล้วก็ เรียกจับเสือมือเปล่าเอ้ยจับเสือสิ <laughs> จับเสือมัน ดูไม่ค่อยรื่นหูเนาะจับเสือนะครับ อ่า แทนที่เราจะมาโปรโมทให้คนเข้าไปซื้อแล้วเราได้บาทสองบาท เราก็มาทำเพจของเรานี่แหละ ก็เอาสินค้ามันในนี่แหละ เอามา ขาย เราก็บวกค่านู่นนี่ไป นี่ ก็ดีกว่าไปได้บาทสองบาท อ่ะ อันนี้แนะนำไว้นะครับ เผื่อใครที่ กำลัง อยากจะหารายได้เสริมนะ มันได้จริงๆนะครับ ไอ้พวกเนี้ย เว็บพวกเนี้ย Lazada พวกนี้ก็มีคนทำอยู่ที่เขาได้จริงๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะทำง่ายนะ ต้องมีความรู้ด้านเขียนเว็บโปรโมท สร้างอะไร เอส อี โอ อะไรเยอะแยะนะครับ ไม่ใช่ว่าตาสีตาสาเห็นเขาโชว์รายได้แล้วจะเข้ามา เอาด้วย เอาด้วย มัน มันไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีความรู้จริงๆ อย่าไปหาสมัครคอร์สนะครับ อืม มันต้อง มันต้องรู้แบบ รอบด้านจริงๆ ขนาดผมเนี่ย คิดว่าผมก็มีความรู้ ผมก็ทำเว็บเองเขียนโค้ด ทำ YouTube Facebook ทำได้หมดนะครับ แต่ผมก็ยังแบบเนี่ย ก็รายได้ก็เนี่ย ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มาม่าอะไร ก็ได้มาม่าอยู่นี่เนาะ ห่อหนึ่งสองห่อแล้ว ส่วนอันนี้ก็ คือบางทีเราลงแรงลงทุ่มไปให้เขาหมดอะไรเงี้ยครับ แทนที่เราจะสร้างเป็นของเราอะ เสียเวลานะครับ แต่อันเนี้ยผมแนะนำ ถ้าใครมีช่องทางนะครับ บางคนมีเพื่อนแบบ ชอบซื้อหวยอย่างเงี้ย เราก็มาสมัคร user ทิ้งไว้แล้วก็เออ ไปซื้อเว็บนี้ดิ เขาจ่ายบาทละ บาทละเท่าไหร่ บาทละเก้าร้อย บาทละเก้าสิบอะไรเงี้ย ซื้อแล้วก็โอนจริงๆ จ่ายกันจริงๆ อะไรเงี้ย แนะนำมาแบบนั้นก็ได้ครับ คนสองคนซื้อพันสองพันบางคน ถ้ามีเจ้านายชอบเล่นหวยก็อาจจะซื้อเป็นหมื่นแล้วก็ได้ <laughs> อันนี้แนะนำนะครับ แต่มันก็เป็นสาย จะบอกว่าผิดกฎหมายไหมหวย รัฐบาลมันก็ขายไง เออ แล้วมันบอกว่าผิดได้ยังไง ผมว่าจริงๆก็เนี่ย ไอ้เว็บพวกเนี้ย มันก็มาจาก คนที่เขา ควบคุมกฎหมายนั่นแหละ <laughs> สิ่งผิดกฎหมายทั้งหลายมันจะอยู่มาได้ยังไง ถ้าผู้รักษากฎหมายไม่ปล่อยปละละเลย แถวบ้านผมก็ยังมีวงไพ่วงไฮโล เล่นกันอยู่ทุกวัน เออ มันมาได้ยังไงนะ ถ้าเจ้าผู้รักษาหน้าที่เขาไม่ทำหน้าที่ก็มาอย่างนั้นนะครับ ก็แต่ว่าผิดก็ไม่ผิดนะ แต่มันก็เป็นสายเทาๆเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เห็นกันเยอะ เหมือนมันเป็นเรื่องถูกกฎหมายไปแล้วนะเขาปัจจัยปัจเจอกันทำขึ้นเป็นยังกระดอกเห็ดนะ พวกเว็บหวยเว็บพนัน เอาละครับก็ เผื่อจะช่วยในการตัดสินใจนะถ้าใครอยากจะลองก็ลองได้นะครับไอ้ผมก็ลองมาหมดแหละ เมื่อก่อน eBay กับ Amazon ผมก็ไปลุยมาแล้ว ก็เจ็บตัวมาแต่ก็ได้ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ที่บอกว่า ไอ้เรามันยังอ่อนไป <laughs> เออ ไอ้ภาษาไทยมึงยังพิมพ์ไม่คล่องมึงจะ กระแดะไปโกอินเตอร์อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะก็ก็เลยหันมาทำเว็บ หารายได้กับเว็บไทยก็ได้เว็บไทยคนเขาทำได้เดือนละเป็นหมื่นเป็นแสนก็มีเยอะแยะนะครับ อ่ะก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบทำ Affiliate หารายได้ผ่าน ออนไลน์เนาะ สวัสดีครับ